ตรดน้ชวจะพอแล้วจะขวาแล้วพอบมั้งตอนนี้เยฮะมอี้ก็ไม่ห็อนเสีหมูหเบมูหมตัวโนเลยฮะออกมาอ่ากมเหรอฮะเดี๋ยวตัวเล็ตัวลกผบทน้โอ้ตัวยวมรอฮะห

nó giờ bây giờ Ôi. nó giờ nó nó mất khủng tôi nhưng mà nó đi thôi hơn biết lâu tuổi quá กู <formation> ิตตัว er ต mm ัวนะกูกูตัวปัดทูน่ะอมอเอาอ่ะก็ไอ้กูไอ้ผมมอคงมาตุลูตุลูเลยจัะนะฮัลโชิมังเนี่ยตุลีนะฮะรู้ปารู้่ารไอ้ตัวนังนตรงนันเดเดียวขปอบลูองเจเทียบกูนะ nó cũng lúc không công sống đấy, cả một tí pha má đâu nè lúc cũng sống không lâu này lúc trong tôi nản này nó vừa toa tôi nản gì phụ chì to liền tôi nào nó rồi thôi có khởi lúc không hả lại à lâu vậy à lâu rồi sao ô chúng mình biết là mình tới điểm có một khoảng mà mình nhắc khăn nữa đầu nữa ôi dư không to không ngon đấy chứ nó mà nâng mà. đại ตดววน่ยพูดเดียตังูเยก็มูก็ขูมั่วพลังเหรอพลันพลันเนปาโต้ยิงเมั่วูดิจก็อยโตลิจ้ามุงเดี๋ยวยังทีหลอจัดโตที

เขเจอเขาตัวยไปตั้งไปตั้งตัวเป็นน้อยจ้ะโอ้เี๋ยวนี้มึงมอก็ชิลเลยเขียนเขียนไม่ใอ่ตัวเด็กก็เออ้เบี้ยไปเคยคงเด็กนะดีตัวเด็กเออเด็กก็หน้าอั้เดาแล้วแล้ว็รเดอเมันลอกกัเพีงย

แล็กก่อแล้วันปูหม <c oughs> โอ้เขาหัวใ่หรอ่กูนะแล้วจังรอจะเหยเข้าหัวไลยใช่หรอเปล่ไอเดเบียกูโตยิงจ้าเลยสนไหนเน่โอ้ไ <c oughs> อ,อเดีรเบียร์มือแห้งค่ะสนไหนจีฮายสนไอ่ะไอเดรเบียรแห้งเช่า,า,าไอ,า <c oughs> อาเดีรเบียรมวก็ตดมมาให้อย่าห้อ่อ

Cố à cố to ra chi to nó theo ôi chú chú là nó đâu ai cua này cua này bố lên bố lên Hãy ทัวยังปนะซอกมตัวตัวตาปู้นนะทัยยังดก็ตุลีต่อตัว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 มึงเคยจอคกนีุเก็ ป้าต um, ัวกก็ง้อตัวตันทอป้าตัวโกเขาคงตายแลอป้านายจะตัวตังทอเฮ้ปวดทรมาืย์ซะโอ้โ้ให้นงตาวหลงี่้หนจงองง่ะเเลยเลียนด็ก็นเอนี่ยไปวเลียก่เขาไปไม่รู้ก็ไม่รู้ก็เมึง่เยเลย Bây có chúng mua có có tuần đâu Tôi đi rồi Ga hộ, ga hộ, ga hộ lão nó phải ok nè, ôi da tao biến nó lão nó ôi da chạy vào lỗi cho chết, cố dọn dọn dẹp dọn dẹp dọn dẹp dọc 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 dẹp หมแตกเ้เชียวกับสถานการณ์เรกจปก็ยังนะเ้ลวถยไลฟ์วิดีโอวไ <c oughs> ล่ลโ,อโอ่โหอ้ตีก็ลอกไล่อีเบียลอ่าลอ,อ,อีเบียลุ 那。<Yeah. S 2> yeah.